BMR ย่อมาจาก Basal Metabolic Rate นะคะ หรือว่าอัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกายที่เราใช้ใน basic ในแต่ละวัน basic หมายถึงอะไร หมายถึงกิจกรรมที่เราใช้เป็นปกติ หายใจเข้าหายใจออก การนอนหลับพักผ่อนนะคะ เฉลี่ยออกมาเป็นค่า BMR ใน หนึ่ง วัน เราถึงเรียกว่า BMR ต่อไป TDEE คืออะไร TDEE ย่อมาจาก Total Daily Energy Expenditure นะคะ เป็นพลังงานที่เราใช้ใน หนึ่ง วัน โดยรวมถึงค่า BMR ด้วย รวมถึงกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นมาในแต่ละวัน อย่างเช่นการออกกำลังกาย หรือการเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถคำนวณได้ว่าต่อวันเนี่ยเราใช้พลังงานไปทั้งหมดกี่กิโลแคลอรี่ ตัวนี้จะง่ายต่อการออกแบบสารอาหาร เพื่อที่จะให้เรารู้ปริมาณว่าแต่ละวันหนึ่งเนี่ยเราใช้พลังงานเท่าไหร่แล้วเราจะทานยังไงไม่ให้น้ำหนักตัวเราเกินนั่นเองนะคะ ดังนั้นใครที่เข้าใจเรื่อง TDEE แล้วก็ BMR แล้วอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจหรือกดติดตามคลิปนี้ให้กับเบียร์ด้วยนะคะ